มาถึงข่าวที่ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ เมื่อปลากุเลาจากตากใบได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในเมนูอาหารที่จะเสิร์ฟในงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์แก่ผู้นำ 21 เขตเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปก 2022 ค่ะ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลเปิดเผยว่าปลากุเลาจากตากใบได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งในเมนูอาหารที่จะเสิร์ฟในงานกาล่าดินเนอร์แก่ผู้นำ 21 เขตเศรษฐกิจภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปก 2022 ซึ่งจัดขึ้นที่หอประชุมกองทัพเรือมีเชฟชุมพลเป็นผู้รับผิดชอบถือเป็นโอกาสที่ดีในการโปรโมทของดีจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นสินค้าท้องถิ่นขึ้นชื่อของจังหวัดนราธิวาสให้โด่งดังเพราะปลากุเลาเค็มตากใบเป็นปลาสายพันธุ์ท้องถิ่นของจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาคนทั่วไปขนานนามว่าราชาแห่งปลาเค็มเนื่องจากมีรสสัมผัสกลมกล่อมเนื้อฟูมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ส่งผลให้ปลากุเลาเค็มตากใบนะคะมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 1,300 ถึง 1,500 บาทค่ะเป็นของฝากยอดนิยมที่ผู้คนมักซื้อไปเป็นของฝากกันค่ะ
นางสาวรัชดาได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าปลากุเลาเค็มเนี่ยนอกจากจะเป็นสินค้าขึ้นชื่อของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสแล้ว ก็ยังเป็นสินค้าโด่งดังของจังหวัดปัตตานีด้วย ซึ่งรัฐบาลโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.ก็ได้เข้าไปมีบทบาทในการส่งเสริมการแปรรูปอาหารทะเล เพื่อสร้างอาชีพและก็รายได้สู่ชุมชน ซึ่งเป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจประมงพื้นบ้าน ของโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอาทิวิสาหกิจชุมชนโอรังปันไตที่ขณะนี้มีผู้รู้จักไปทั่วประเทศ ซึ่งจากการที่สอบต.ได้สนับสนุนและก็ผลักดันที่ดินเพื่อการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจจำนวน 3 ไร่นะครับ แล้วก็ให้ทุนในการสร้างโรงเรือนทำให้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การผลิตปลาเค็มเนี่ยก็ได้รับความนิยมจากประชาชนภายนอกเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการจัดเลี้ยงต้อนรับผู้นำเอเปก 2022 ใช้คอนเซปต์ Sustainable Thai Gastronomy นะครับ เพื่อแสดงถึงศักยภาพของอาหารไทยและประเทศไทย ที่เป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบอาหารสำคัญของโลก โดยวัตถุดิบที่นำมาใช้ในงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์ได้ถูกคัดสรรวัตถุดิบจากไทยทั่วประเทศนะครับ เพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น โดยใช้แนวคิด BCG Model ครับ
ซึ่งจะมีอาหาร4คอร์สด้วยกันนะคะเป็นอาหารไทยขึ้นชื่อและเป็นที่รู้จักของไทยเช่นข้าวซอยต้มข่าไก่ต้มยำขนมหม้อแกงเผือกภูเขาผักจากโครงการหลวงไข่ปลาคาเวียร์จากโครงการหลวงดอยอินทนนท์เนื้อจากโพยางคำปลากุเลาจากตากใบรวมถึงเครื่องดื่มเป็นไวน์ไทยจากเขาใหญ่จึงเป็นอีกหนึ่งโอกาสของการเผยแพร่ soft power ในวัฒนธรรมอาหารและความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรที่คนไทยภาคภูมิใจ ทางนี้รัฐบาลขอเชิญชวนคนไทยได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมเอเปค 2022 นี้ด้วยค่ะ
ก็ฝากถึงพี่น้องชาวนราธิวาสนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็บางส่วนของอำเภอที่หนองจิกจังหวัดปัตตานีด้วยนะคะ
ใครที่ เป็นกลุ่มผู้ผลิตนะครับตอนนี้ผู้ประกาศของเรายังไม่เคยได้ทานนะ
ค่ะ
<laughs> ส่งกันมาได้ที่ NBT songkhla นะครับ
ค่ะเพราะว่ากิโลกรัมนั้นก็แพงทีเดียวนะคะ1,000 กว่าบาทแต่เชื่อแน่ว่าเมื่อขึ้นไปเสิร์ฟนะคะที่งานกาล่าดินเนอร์ในโต๊ะอาหารแล้วเนี่ยก็จะทำให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยก็ว่าได้ค่ะ
แล้วดูกระบวนการผลิตเนี่ยสะอาดได้มาตรฐานจริงๆนะคุณ
ใช่ค่ะก็เขาบอกว่าเป็นเนื้อที่เมื่อทอดแล้วนะคะจะมีความหวานมันแล้วก็เนื้อแน่นแล้วก็มีความฟูเนื้อไม่ลุ่ยอะค่ะ น่ารับประทานมากกับข้าวร้อนๆนะ